คอซีรีส์จีนพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับซีรีส์ชวนอมยิ้มสนุกๆ อย่างฮวาชิงเกอป่วนรักทะลุมิติ ที่นักเขียนสาวถูกดูดเข้าไปอยู่ในนิยายของตัวเอง ดูได้ที่ Monomax ค่ะ ตอนนี้ที่แอปดูหนังออนไลน์ Monomax มีซีรีส์เข้าใหม่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ แต่บอกเลยว่าซีรีส์ที่ฮอตขนาดติด Top 10 ก็คงหนีไม่พ้นซีรีส์จีน Different Princess ฮวาชิงเกอป่วนรักทะลุมิติ ที่เป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซี ถูกใจผู้ชมมาแล้วทั้งจีนและไทย โดยเป็นเรื่องราวของฮาวาชิงเกอที่แสดงโดยซ่งอี้เหลิน สาวน้อยนักเขียนที่ไม่ว่าเธอจะพยายามยังไง ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการเขียนนิยายทำให้เธอเลือกที่จะแต่งนิยายเรื่องใหม่ที่ตอนจบขัดใจผู้อ่านสุดๆ จนเกิดกระแสคอมเมนต์เต็มไปด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์ รวมไปถึงคำสาปแช่งเธออย่างหนักทำให้เธอทะลุมิติเข้าไปในโลกของนิยาย และกลายเป็นฮวาชิงเกอพระชายาของจี้ชู แสดงโดยติงเจ๋อเหริน ตัวร้ายสุดโหดของเรื่อง เธอจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อหนีเอาตัวรอด และเปลี่ยนตอนจบด้วยตัวของเธอเอง
ใครจะอยากอยู่กับคนที่เย็นชาแถมโรคจิตบ้าคลั่งสุดโต่งถ้าคนที่เลือดเย็นอย่างเช่นท่านล่ะ เกิดเป็นคนน่ะต้องเรียนรู้ที่จะหลบหลีก แต่ก่อนอื่นที่ท่านจะถามคนอื่นไม่ลองถามใจตัวเองดูก่อนล่ะว่าตัวเองเคยทำอะไรบ้าง
ปวนไปกับเรื่องราวข้ามมิติไปในโลกนิยายสุดอลวนพร้อมให้คุณได้รับชมซีรีส์ Different Princess ฮวาชิงเกอป่วนรักทะลุมิติทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของ Monomax ทั้งแบบพากย์ไทยและบรรยายไทย หรือสอบถามรายละเอียดการรับชมเพิ่มเติมได้ที่ www.monomax.me ค่ะ